บองสลานเนียงนี้แม่นเต
เออเนียงเอ๋ยบ้องสลันเนียงอีลีเด้อ
กะลอเลี้ยวบองเอ้ยเนียงสลานจะนับบ้องเนื้อ
เนียงเอ๋ยบ้องสลันจะนับเนียงเด้อ เออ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  เออเนียงเอ๋ยบ้องสลันเนียงอีแม่นเต
บองเอ้ยเนียงสลานบองอีเลียเดือ
แม่นบ่น้อ อย่าตัวให้ดีใจซื่อๆเด้
ให้อยู่คู่กันอย่ามีวัน
ให้อยู่คู่กัน อย่ามีวัน โรยรายนี่ฮักน้องลา
โรย เนียงสลานบองเด้อ
บ่าวอีสานเหนืออยากมาเพื่อหักเด้อ
สลันสาวอีสานตายแม่นเต้นเด้อสลันแล้วอย่าเพลอ ลืมกัน
บ่ลืมดอก
บองสลานเนียงนี้แม่นเต
เออเนียงเอ๋ยบ้องสลันเนียงอีลีเด้อ
กะลอเลี้ยวบองเอ้ยเนียงสลันจะนับบ้องเด้อ
เนียงเอ๋ยบ้องสลันจะนับเนียงเด้อ เออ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  เออเนียงเอ๋ยบ้องสลันเนียงอีแม่นเต
บอกเอ้ยเนียงสลานบองอีลีเดีย
หักสาวอีสานใต้แท้เนาะ
ให้อยู่คู่กันอย่ามีวัน
โรยรายนี่หักน้องลา
สลานบองยา
บ่าวอีสานเหนืออยากมาเพื่อหากเธอ
สลันสาวอีสานใต้แม่นเต้นเด้อสลันแล้วอย่าพลา ลืมกัน ลูกอีสานคือกันสมอยสลัน กันเด้อ
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับลูกหลานที่บ้านสาเกตนครศิลป์ครับ ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณทุกเสียงปรบมือขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องแฟนๆชาวบ้านดอนเกลือครับพี่น้องแฟนๆชาวทุ่งเขาหลวงแฟนๆชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้ลงคนก็เคยเบิ่งแล้วสาเกตนครศิลป์ตั้งแต่เปิดวงมาผู้ลงคนก็หาก็เคยเบิ่งเทื่อแรกนะครับวันนี้สคริปต์ใหม่นะครับใช้งานวันนี้เป็นวันที่2ผิดพลาดประการใดกับการแสดงบนเวทีต้องกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนๆไว้ในโอกาสนี้การแสดงสดย่อมมีการผิดพลาดในช่วงนี้นำพาพี่น้องมาพบกับบรรยากาศงานโชว์กับศิลปินดัง โอ้
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
ฮะไผพ่อใหญ่
เอาเจ้าแหม่
ว้าย โทษเถอะครับหัวหน้า
ว่าไหนค่ะ
นุ่มบ่ดีครับเอิญพ่อใหญ่ยืมปากแล้วก่อน
ไปเป่าผู้ใด
พอจะเตะลงลางเลย ผู้ใดก่อนนี่ผู้ใดก่อนนี่
อันเกซี่ค่ะ
โอ๊ยพูดจังซี่นะ มีหลงมาอยู่น้ำเล่าเตะหึงเนาะ
ขอเสียงผู้ซื้อบัตร60 บาทเนี่ย บัตร100เนี่ย60 บาทเบิ้งหอน6 ทุ่มเมียละมูตัวหนึ่งเบิ้งตอดแจ้ง
เอาเพิ่นขายบ่ทอกันเด้อนี่
บ่
โอ้
บัตร ผู้ใหญ่บ้านอบตเทศบาลเรียกว่ากตบแตกมันซื้อซอยทั้งหลายแหล่นี่แหละ
อบตจะซื้ออันรับหลังบ่เอา
เฮ้
มาหยังก็ว่านั่นนี่
ใช่ล่ะขอเสียงอบตเนี่ย เดี๋ยวพ่อหาคนมาบูหาวข้าขาย เดี๋ยวเบิ่งเต้นทั้งหลังกว่ามันไม่ไงมาเต้นทั้งหน้าโอ้ย
โอ้เอาผ้าผัวมาหยังก็ว่า
โอ้ตบปากเอาเด้เนาะ
ฮะ
ลูก
โอ้นี่นะลูกเจ้านะ
ลูกชาย
มีน
มึงอย่ากินเครื่องไหนปอบมึง
อันนี้ลูกผู้ที่หนึ่งของหัวหน้าซีครับพี่น้องผู้ที่สองอยู่ในท้องครับนาตาไส้จองแล้วขนหยุย
ป้าแมนค่ะ
ฮะ
อันนี้อ้วนค่ะ
โอ้ป้าแมนมีลูก
ไม่หนึ่งขอบคุณแม่ขั้วเด้อ
ครับ
กับเข่าแซ่บแซ่บ ยาขับปุ่นเข้มจังหน่อยอยู่เลยแม่
โอ้ดีปะนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดให้ แสดงว่าอีหลีได้เดี๋ยวโห่แห้งเด้อ
ลูกชิ้นแต่เมื่อไหร่บุแข็งแข็งลูกชิ้นกัน
ไปหาบ้านเพิ่นแซ่บปานนั่นล่ะพระลูกชายมาเฮ็ดหยังก็ว่ามื้อนี่
อันจะเอามาร้องเพลงมาฝากพี่ฝากรองเท้าอันทุ่งเขาหลวง
โอ้แสดงความสามารถพิเศษในการร้องเพลง
มาถามซื้อมาเนี่ยมาซื้ออย่าง
โอ้เอาสัมผัสจังหน่อยบักลาซื้อว่าจังไหนครับ
ซื้อ
เลโอครับ
ฮะ
เลโอครับ
เลโอ
เลโอ
บักลาอยู่บ้านไหนลูก
โอ้อย่าฝ่าเบามาเอาเงินซะก่อน
โอ้มาหมันแถวบ้านไหน
มาหาเงินได้นี่มึงคิดว่ามาหาเห็ดบ่
เอาเงินซะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาได้น้ำมูอยู่
พิธีกร ขอบคุณที่แม่เธอมากินมาท่านน้ำด้วยแม่เด้อ
ขอบคุณครับ โอ้ยพอท่านเฝ้าไปปานนั่น ขอบคุณครับขอบคุณที่มากินมาท่านก็มาเยซี
โอ้ กางเกงมาฟีเป็นตะเบเหี่ยวจักเทียแต่แม่
เดี๋ยวไปยากน้ำเพิ่นปานนั่นเดี๋ยวนี้
ไปแต่ตดบ่หือจักเทียแต่กางเกงยื่นมาฟีดคักแท้
น้องเลโอ
เสียกูคือขาดนี่
ฮะ
เสียกูคือขาด
อุ้ยหันหน้าออกไหมกล้องเพิ่นยังซูมอยู่
ตาไม่ต้องซูมอะไรตาไม่เห็นปากทำหนูเลยตา
คันมีแผ่นซีดีนี่มาห้อยเขาไว้เป็นดากสร้าง
เว้ยเอาลูกไส้มาฝากพี่น้อง
น้องเลโอบักลาอยู่บ้านไหนก็ลูก
บ้านหนองหว้า
มันน้องวาลูกหลานพี่น้องบ้านน้องวาใส่บ้านน้องวาอยู่นี่มีบ่ ปีหน้าจ้างเนี่ยได้แม่น้ำเบิ่งแต่บ้านอื่นเลย
เมื่อตาบ้านเจ้าของ หนูที่พี่
อุ้ยหนูพะนะ หนูตัวซ้ำนี่หู้สิซ้ำไหนเดียว
ขอบคุณค่ะ
หนูทำบนแล้วไม่รุ่นนี่
อีแซบแสบเมียประแดกวองแสบคัก ตำอีกเด้อ บ่ได้ย่องกินได้เขาบอกอีหลี มืออื่นตำให้จักโลได้เด้อแม่แซบแสบ
อีแม่เอ้ยอย่ามาเว้าพื้นหัวหน้าเถอะ ไปลำสารคามวัง3-4 มื้อก่อนเจ้าภาพเพิ่นเอาซีนมาให้จะได้ลักไปขั้นสมผู้เดียวแม่ ห่อใส่ตองไปขายตลาดบ่น้ำซ้ำขายบ่เบิดเอากลับมาเปลี่ยนใบตองไปขายไหมเนี่ยมองมันใจให้
ตำกระเทียมจนปวดแขน
โอ้ย
ที่แม่ละว่า น้ำยาขับปุ่นแซ่บเข้มไม่ดีแต่ละเข้มดำจากบ้านเนาระหว่างสิ น้ำบ้านน้ำได้ทอดมีหอดทอดปลา ทอดปลาดุกกับมีแต่หัวจะมาห่างไปทางไหนบู
เอา หางแม่กว่าเพิ่นกินแล้วเอาลูกไส้ขอแม่ร้องเพลงเมื่อนี้บักลาสิร้องเพลงอย่างลูกน้องเลโอ
คนบาปที่ฮักอ้ายแล้วก็
เอาเพลงไม่ยิ่งเพลงไม่ยิ่งกันแหม
โอ้ย
มึงเป็นภาษามึงก็ร้องเพลงภาษามึงร้องเพลงแม่มึงหยัง
หนูเป็นกะเทย
ฮะ เฮ้ย
มึงไม่อยากกูจะ
สภาพเพิ่นจูงแขนกันออกมาเนาะ
เป็นเบิดเทียนภาษากระเทยนี่กูจะยาเบียร์แม่มจะขวางตายเบิดเทียนอยู่
ขนาดยางน้ำก้นมือเดียวได้นี่
มึงเป็นกระเทยอีนี่ติ
มีน
แม่น
เป็นตะโดนหรอบ่
ตั้งแต่อนุบาล 3
มึงสิเศร้าเป็นบ่
บ่
สิเศร้าเป็นน้ำไหน สิเศร้าเป็นน้ำไหน
บ่เป็ดจักอย่างสิเป็นแต่กะเทย
ตายไปกันเป็นผีกระเทย
แม่น
อุ้ยอีนี่เป็นตะเฮียนให้เนาะ
เออเนี่ยละเป็นหยังกะสร้างว่าแต่
บอกผัวใหญ่เขาเสด็จให้นั่นทั้งหลังนั่น
เป็นคนหูผู้ดี เออ
เอาเพลงหยังบอกเพิ่น
คนบาปที่ฮักอ้าย
แล้วก็เพลงหยังอีก
หอยใจบั้งไฟแสน
มึงร้องอะไรอีหลีบนที่มึงตัวกูนี่
บ่ห้องใด
เอา
ลองไหนอีหลี
อีหลี
เอาลองเบิ่งน้องเลโอคนบาปที่ฮักอ้ายครับอาจารย์
เดี๋ยวมันถือเขาเด้อ กูไปจ่ายเงินมึงเด้
เถิกขายว่าก็จะเอาเป็นพระเอกไหมบ่ได้ขอได้นางเอกหน่อย
ลองให้มวนก็ใหญ่เด้อลูก
อายมีเจ้าของแต่น้องกะฮักคือเก่า
ตบมือตบมือ
แม่นไผสิเว้าว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้ หลงมากแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจคอยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปก็ฮักอาย ละแนวหัวใจมากอายแล้ว น้องขอหลอดปองแปวแม่นกามตองน้องกะยา
ตาดีเถอะวะ ฟังรับเลยพอเพบุญไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอายมีภรรยา ก็มาหา น้องได้ บ่ตี อายดอกแน่นอน
ไม่เบ่งร้อยนะถ้าเบ่ง20แต่มันนั้นสูง
ลาทางหัวใจอยากเอาคอนขาเมียพี่ให้ถึงตาย แต่เสียจังไหน เฮาเป็นหมู่มาลุนได้แค่สู้น กับพ่อ แล้ว
เอากระเทยเถ่ามาพอในกระเทยน้อยกันนะกระเทยเถ่าอยู่ไหน
เอาฝากลูกหลานพี่น้องร้อยเอ็ดครับน้องเลโอ ช่วงนี้ขออนุญาตบาทคำมีพ่ออีแม่เด้อให้ลูกๆแดนเซอร์เฮานะครับเอาบาทไปแผ่บุญ
ฝากลูกหลานเจซีเด้อฝากพี่น้องซอยเคียแน่กันแล้วกันค่ะ ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อย
ก็สร้างมาแล้วไผแซวก็บ่ สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่จบข้าวบาปให้จังได้ แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงแม่นให้น้อยบ่ว่า กันแม่นไอายกาป่าเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เงานั่งเศร้าน้ำตาเลยน้องไอายมีเจ้าของแต่น้องนะหักเบิดใจ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไปได้ให้ป๋าเมียมาสาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป๋าเมียมาสาเด้อคุณพี่แอกตาดีถึงใจอีน้องของถาพี่ชายขั้นแม่นไอาย อยากกินยางอันนี้ความมากับพี่ชายเต็มรอยก็ได้ดอยความเขาดอกพี่ของดีเที่ยวให้พี่ชายขอบคุณค่ะ ย้อนหักอายหลายบาปตายกับต่างคนนา ไปแย่งเขามาเป็นกรรมอย่าตามสาตีหัวใจชาตินะแน่นขาแนวคนพอดี แต่ว่าชาตินี้ขอมีใจงงใจยายให้มาบอกใจบ้านคอยสิงเจ้าแหง นอนบนน้องแกปากแปะอย่ามาเฝ้ามือ
อย่าแตกสาวนี่โอ
มีความสุขกับอายทั้งวันทั้ง
ขอบคุณยายค่ะ
มันก็สมพื้นชีวิตของน้องละนะ
แชมป์แชมป์แชมป์ไป
ภาษาปะเมียของอายภาษาปะเมียของอายตั้งหัวใจน้องนี่เป็นคนเบิงอย่าแบ่งเกิงผู้นั้นผู้นี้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 บ่ดีแต่บ่าวผู้ใจไปบอกใจว่าฉันเป็นคนบาปจงโปรดทราบปากโตฉันบอกฉันขอบอกมาฟังใกล้ๆบอกก็มีหัวใจอยู่เด้อายน้องนี่มากหลายหัวเจ้าบ้านเออเออ ขอเสียงคนมักมวนนะคะ
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณที่พ่ออีแม่กันแล้วกันนะ ยิ้มยิ้มยิ้ม
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแท้นอ พอเห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลองเดี๋ยวเบิ่งคนหอนเสียงจวดจนบังไฟแสนน้องได้ยืนคอเย็นและเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้ามันเสือบ่ได้ศาสตร์ผู้ชายอ่อนคำว่าจาสั่งแม่น้ำอ่างาบอกสัญญาให้เอาคืนนา
ฮึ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  ขอเสียงคนมักผัวเขาเนี่ยแล้ว เอ้ยเบิดบาทที่นี่นะมักผัวคนนี่เนาะ
ดังตั้มกะละว่าดังตั้มอีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนันเสียงดังตั้มอีมาลุมบุมบามคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไปแตกอยู่หันก็เลยหยาดสันตายคือจังอายจุดใจตั้งใจเจ็บข้างหลายนอกข้างหลายพี่ชายลืมนอกเครื่องของนอกคำเบาของเพิ่นพ่อกระเทินอย่าเว่าให้นางเต่าห่วงหา ขอบคุณค่ะ ตั้งท่า3 2 1ไปอยากหัวใจใส่มังไฟลอยไปน้ำลมและลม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 ที่ฝ่าดังมาโทโทและลอยลอยไปว่าตรงหัวใจให้อายลูกลมตั้งหลายเที่ยวเอาเที่ยวจมจมหาลมบ่สมคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวอย่าโสเย็นหอเย็นหอ เห็นพี่น้องถึงกับก็เนิ
เห็นพี่น้องเอินตากันเด้
น ใจสะเทินบ่มีมองหวน
อ ใจสะเทินบ่มีหมอง
น้องทนหวนได้ใจนาง ห่างห่างห่างอยู่กลางสวนแหง พอเห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหาเข้ามันหวนใจเหงาหาเข้ามันหวนเห็นสายน้ำทวนไหลเลืองไหลลงไหลยาวๆลงที่ของน้อง
ขอบคุณค่ะ
ของน้องของน้องของน้องจะลอยอ่อนแม่ตรงเสียอยากรอเสียหัวใจเบิ่งหน่อยผูกใส่ต่อบังไฟแสนสวยไอไปอยู่วางใจของไอตั้งหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจดจำบ่ลืมได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงตบมือสวดค่ะ
ปาด สมกับลูกแม่ซีคือหอดท่าฟ้อนผู้นี้เดี๋ยวนี้
ให้กูลองเองซะ
<laughs>
กูลองมวนกับมึงเลยเร็วหงเสียบอ
รับรางวัล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลงไปแบ่งกูพูละเคืองเด้อ
เห็นบังไฟแสนนักถ่า3 2 1ไป อยากจูดหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลม
โอ้ย ลูกพยาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าละลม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 ที่ฟ้าดังมาตบตบตัน
เดี๋ยว อ้าว
ว่าละลอยลอยไปตก
ตำรวจตำรวจพี่บ้าขึ้นห้านี่
บ่เที่ยวเว่าเที่ยวจม ดึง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 
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะน้องจอนฟ้อนค่ะ
โอ
โอ้้
ย
ยจะเป็นมั่วจากจังหวะเนาะ
ใส่ ใส่ติบ
ฮะ
มึง
ใส่ติบ
เห็นบังเอาบ่กูสิบอก
เฮ้ย
มึงเห็นบังเอาบ่
ยศใส่
นั่นเด้
เอา
ช่วย
มอแมนมองเอา
มันผมเมียนตอน
มองเผาพ่อเจ้าต้น
โอ้ย
ถูจะไหนแล้วผู้เดียว
ว้า
นี่มันต้องเสียงมวนขึ้นหลานกูนี่
เฮ้ย
หลานกูเป็นกระเทยอีหามึง
เอาหลานโอ้ยหลานกับเป็นกระเทิมคือพ่อลุงบ่ละ พอลุงมึงก็เป็นกระเทย
กูเลยเป็นกระเทย
ฮะ
กูเลยเป็นกระเทย
เจ้าบ่ได้เป็นกระเทย
กูเป็นแม่ยิ่ง
เป็นแม่ยิง จัง ผู้ใดลกขนแหละแม่ไง
พี่ปอบมึงเลยเนาะเอ้าฝากให้พี่น้องน้องเร็วฝากพี่น้องทางทุ่งเขาหลวงก็แล้วกันค่ะ
อันขอฝากเนื้อฝากโตชาวพี่น้องอันทุ่งเขาหลวงแน่เด้อจ้า
จ้าจังไงเขาใส่ไม่กระครับตัว
หนูเป็นกระเทย
ยืนยันคำเก่าเอาจ้ากะจ้าจ้าโลดซะ
เออเอา
มึงหนาบ่ไห้เด้ หนามันขึ้นนักมวยพอดีเลยนี่
เพราะว่าบาปลูกไป
ต้องเป็นสลากระเทยนั่นบ่คือดอก
เออ
บอ
มึงเบิ่งแต่พอลุงมึงโลดเนี่ย
กูเลยเป็นยังไงเด้อกระเทย
บัดเทียไงมาเป็นกระเทยอ้วนคือลุงนี่เป็นบ่
เป็น
ยังยืนยันว่าสิเป็นอยู่ว่าเอาโลดลูกเจ้า
มูอยู่หลางคือว่ากูตัวมันมาเท่าเป็นอยู่
อย่าเป็นสลาคือพอลุงมึงนั่นเป็นกระเทยแล้วไม่ได้เป็นเก่าพร้อม
กินตะไคร้เอ้าปลาไปพักผ่อนนะลูกเด้อน้อยพักผ่อน
เสียงกระบือดังๆกับน้องเลโอครับ ศิลปินตัวน้อยลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เอาบ่ได้เจ้าออกมาอย่างก่อนว่าเกิดพลาดน้องร้องเพลงอยู่โพโวเพเวออกมาบ่จากช่วง
เอาข่อยกับมูกันก็น้องอันนี้แหละข่อยสิออกมาลองเพลงคือกัน
เออร้องเพลงก็เป็นน่ะ
ฮะ
ร้องเพลงก็เป็น
กะบ่แหล้วเอาเล่นซื้อ
โอ้ยมาอย่างก่อนว่า
ฮะ
มันพามันมาจากมาลำที่แรกกัน
ฮะมาจากหมอลำนี่มาถึงมองแล้วสาเกตนครศิลป์ลำได้ทุกทำนอง
เฮ็ดบุญหาผัว
โอ้ธรรมดาล่ะคนเฮาประเภทนี้อีสานบ้านเฮาผัวตายจากต้องมีการเฮ็ดบุญหากันที่นอนคิดถึง
บ่แม่นผัวตายบ่แม่นผัวตาย
บ่แม่นผัวตายจะไม่เฮ็ดบุญหาผัวบ่ไปตัวอะไร
จ้างมาลำมาแล้วกับพ่อไส้มาเต็ดบ่แล้วรอกระลากมันไปเฮ็ดผัวสิแหม่
โอ้เฮ็ดบุญหาเอาผัวเนี่ย
เออ
อุ้ยเป็นตะไปลำบ่เอาเป็นตะไปคือเก่านี่มาถึงมองสาเกตนครศิลป์นี่นางเอกร้องเพลงลงไปว่าหันนี่อายตาจินดามณี
เออเอาหนีเอาหนี
เป็นหยัง
ตะห้องอยู่นี่พี่น้องกับตัวมือสวดๆอะไรมันอยู่
เอานี่ผู้ร้องเพลงอับสลางลงไปหันป๊อปปี้สุวรรณีสวยๆยังอีก
ป๊อปปี้สวัสดีจ้า
โอ้ยไล่ไปเก็บใบลูกสิ้นขายผุนอาขี้ไล่ปันนั่น
เอาพระเอกก็ได้เอาพระเอกมาใหม่จากมุกดาหาร พระเอกอาร์ตณัฐชัยเป็นตาเมียเถอะ
เถ่าก็พอกูอีก เอามาเห็นอย่างเอามาในสามมือกับที่แก้กันไปโรงพยาบาล
ทองมือกราบการขอวิญญาณของสี
โอ้นางเอกคอยนางเอกคอย
จงสู่สุขาวดี
โอ้ยแม่นปะล่ะ
อย่ามีห่วงหลังหลักสาว
ลงมือบ่
ปกติ
วันทูบลอยบนเหมือนกินคนหลักเก่า หากชาติหน้ามีหลักเล่า คงไม่อาจเจ้า
เอ้า เอ้า พ่อมึงตายบ่
นางเอกคอยเจ้าแม่
เขาบวชตั้งเมื่อวานพุ่นบวชซี่นั่น
เออ
อาตมาดีพี่น้อง บ้านยังเกาะ
บ้านดอนเข้มบ้านดอน
บ้านดอนเกลือทุ่งเขาหลวงสุคนนะคะ
เอ้า